观众朋友们、小朋友们，大家好，我是你们的老师魏老师，我是碧山文安邦小学的一名汉语老师。今天我教大家一下问号对话。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คุณครูชื่อธิติวัฒน์วิชัยธนพัฒน์ วันนี้คุณครูจะมาสอนบทสนทนาคำทักทายในภาษาจีนกันนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนอ่านออกเสียงตามคุณครูคำละ3รอบนะครับหนีห่าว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 แน่นอนนะครับ ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วหนีห่าวแปลว่าสวัสดีนะครับ เวลามีคนทักทายเราว่าสวัสดีนะครับ เราต้องทักทายด้วยคำว่าสวัสดีตอบใช่ไหมครับ ภาษาจีนก็เช่นกันครับ เวลามีคนหนีห่าวเรามาแล้วหนีห่าวเขาตอบนะครับคำต่อมานะครับนินห่าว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 คำนี้นะครับ ก็แปลว่าสวัสดีเช่นกันนะครับนินห่าวนะครับหนินแปลว่าท่านหรือคุณนะครับ นักเรียนอาจจะสังเกตว่าคำนี้นะครับ จะมีอักษรจีน2ตัวรวมกันก็คือคำว่าหนีนะครับ ที่อยู่ด้านบนอ่านว่าหนีแปลว่าคุณนะครับ ส่วนคำล่างนะครับอ่านว่าซินแปลว่าใจนะครับ เรายกย่องคุณเทิดทูนคุณไว้ในใจเราก็คือ ท่านนั่นเองนะครับนินห่าวแปลว่าสวัสดีนะครับ ใช้สำหรับผู้ที่มีความอาวุโสมากกว่าเรานะครับ อย่าใช้ผิดนะครับหนีห่าวใช้กับบุคคลที่เสมอกับเรานะครับ ส่วนคำว่าหนินห่าวนี้จะใช้สำหรับบุคคลที่มีความอาวุโสมากกว่าเราเท่านั้นนะครับ ประโยคต่อมานะครับหนีห่าวมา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 นะครับ แปลว่าคุณสบายดีไหมนะครับหนีแปลว่าคุณหรือเธอห่าวแปลว่าดีสบายดีมาแปลว่าไหมนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าประโยคไหนที่มีมาต่อท้ายจะเป็นประโยคคำถามนะครับนี่ห่าวมาประโยคนี้แปลว่าแล้วคุณสบายดีไหม หรือว่าแล้วเธอสบายดีไหมนะครับ ส่วนประโยคการตอบคำว่าหนีห่าวมา เราจะตอบว่าหว่อเหินห่าวหว่อเหินห่าวหว่อเหินห่าวฉันสบายดีนะครับเหินเป็นคำบอกระดับวางไว้ตรงกลาง แปลว่ามากนะครับหว่อเหินห่าวฉันสบายดีมาก หรือว่าฉันสบายดีนะครับ เรามาดูประโยคตัวอย่างนะครับหนีห่าวมา 你好吗你好吗我很好我很好我很好คำต่อมานะครับ你呢你呢你呢你แปลว่าคุณ呢แปลว่าล่ะนะครับ ประโยคนี้นะครับ หรือว่าคำนี้นะครับ มีความหมายว่าแล้วคุณล่ะ แล้วเธอล่ะนะครับ เป็นประโยคคำถามเช่นกันนะครับ เนแปลว่าล่ะนะครับ การตอบนะครับ我也很好我也很好我也很好ฉันก็สบายดีนะครับเย่ในที่นี้นะครับ แปลว่าก็นะครับ คำต่อมาเซี่ยเสียเซี่ยเสียเซี่ยเสียนะครับ แปลว่าขอบคุณนะครับ ไม่ใช่เซี่ยเซี่ยนะครับ อ่านออกเสียงว่าเซี่ยเสียนะครับคำที่สองนะครับ จะอ่านออกเสียงเบานะครับคำต่อมานะครับจ้ายเจี้ยนจ้ายเจี้ยนจ้ายเจี้ยนจ้ายแปลว่าอีก เจี้ยน แปลว่าพบกัน พบเจอนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ แล้วเจอกันใหม่ แล้วพบกันอีกนะครับ ก็คือคำว่าลาก่อนนั่นเองนะครับ เวลาเขาใจเจี้ยนเรามานะครับ แล้วก็ใจเจี้ยนเขาตอบเหมือนกันนะครับ เรามาดูบทสนทนานะครับ อ่านออกเสียงตามคุณครูนะครับ ประโยคแรกนะครับ你好你好吗你好你好吗你好你好吗สวัสดี เธอสบายดีไหม เรามาดูประโยคที่สองนะครับ你好我很好你呢你好我很好你呢你好我很好你呢สวัสดี ฉันสบายดี แล้วคุณล่ะ ประโยคสุดท้ายนะครับ我也很好谢谢我也很好谢谢我也很好谢谢ฉันก็สบายดี ขอบคุณนะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูนะครับ你好你好你好สวัสดี你好吗你好吗你好吗คุณสบายดีไหม 我很好我很好我很好ฉันสบายดี你呢你呢你呢แล้วคุณล่ะ แล้วเธอล่ะ我也很好我也很好我也很好ฉันก็สบายดี谢谢谢谢ขอบคุณ再见再见再见แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันอีกครั้ง ลาก่อน ก่อนจบคลิปนี้นะครับ เช่นเดิมนะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยใดๆนะครับ ขอให้นักเรียนเข้าไปเพจห้องเรียนภาษาจีนโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ของเรานะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปสอบถาม inbox เข้ามาถามเรื่องเกี่ยวกับภาษาจีนกับคุณครูได้นะครับ วันนี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ หากนักเรียนไม่เข้าใจคำศัพท์คำไหน ขอให้นักเรียนย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ 再见 บ๊ายบาย。